พานแคบพ้อมิม สิพาไปเอามิมอยู่ข้างบ้าน ไปหาพ่อเลยวันนี้ ไป ไป ไปเอา
เอาอย่างนั้นท่านแก แกเบิ่งหยัง เพิ่นกำลังแกเบิ่งมื้อนี้ ที่เดียวหัวสิกูบ่บอกคือ
เจ้าบอกว่าน่ะ
เออ ถามป้าหมู่บ้านพ่อ
แคบ ไม่ใช่อ่ะ ไปแล้วนะ ไม่หยัง โอ้ย ไปอึดอยากเด้อเฒ่า อยู่กับฟังกันบ่อึดอยาก มันสิขึ้นได้บ่ล่ะ
ได้ อย่าอึดความสามารถใช่ไหม
พ้อมิมอยู่ข้างบ้าน ในสวน ก็เลยสิมาเอามิม ซั่น ชวนลุงมา หามิม พ้อแต่มิมหำหมา บ่พ้อฮังใหญ่ แต่พ้อแต่มิมหำหมา พานแคบก็ได้ หากองมาเอาอยู่ เลยถ่ายอยู่ใต้ต้นไม้ ต้นงิ้ว อยู่ข้างบ้านนี่แหละ ในป่ากล้วย อยู่กับต้นมะงิ้ว
ไปแพ่ไว้ถือ
เดี๋ยวมิม พานแคบเดี๋ยวมิม กำลังขึ้นต้นไม้ แต่งสถานที่อยู่ อุ้นมิมอยู่สูง
อันนี้ตัดง่ายมากเลย ตัดได้อย่างง่ายดาย
จุดไฟล่ะ
อ่ะ ฝากถือ
จุดล่ะ
เด็บใบตอง โอ้ขอกินมาเร็ว โอ้โห
ได้บ่น้อยเนาะถูกต้องเนาะ
อย่าต่อกันนะ
เอา
ไป
นำแล้วนำไปแล้ว
เอาดิตัดมาเตรียมพร้อม เออกันกับ
เอา
โอเคลุงฉลาดมาก
เอากัน
เอามาเอาที่ตัดมาที่ตัดที่ตัด
ล้นก่อน เอาให้ล้นแม่ออกก่อน แม่สินำวิดปังวิดปังเลย
แม่ไปเช็ค อยู่ข้างล่างมีบ่ต่อดอกมึงเอา
ฮะ
อยู่ข้างล่างมีบ่ต่อดอก
ยัดได้มีไปตอดต่อไปตอดไปไหมน่ะ หยุดล้นอีก หยุดไม่แห้งไหมจะไปจุดอันดิบไหมอันแห้งไหม
บ่ได้จุดยิบดอก
สิไหมมือแล้วเออ เอามิม แคบบ่มิม ย่านบ่ย่านมิมบ่
อ่ะโอเค
เดี๋ยวรถอีก
ว่าร้ายแล้ว ทิ้งเลยเด้อ
วันนี้
อ่ะที่ตัด
อุ้ยมิมขึ้นหลายจัง
สลับกันที่ตัดโอเค
ล้นก่อน
แม่จัน
ทำงานได้ดี
ล้นล้นก่อน
มิมขึ้นหลาย
แม่มันหัวแต่ออก
ตามมันออกเด้อ
พัน พันเจ็บกันแล้วเอา นั่งอยู่ต้นไม้พุ่น
ออกไปเชียงใหม่เนี่ย
เอาอย่าง ไปดับอ่ะ
เออไฟดับ
เอา
นี่อย่างมันก็สูเต้นนั่นบ่ได้จริงๆแหละ
ถือไว้ใช้ถุงไว้รถแย่ยืนดูหลาย
บ่มีถุง ใช่ไหมรออยู่เด้อหยอ
คนให้กำลังใจ ย่านมีมตอด คืออยู่ไกลแต่ ฮะ ย่านมีมตอดนะ
ไฟลงมาใส่หัว
พานเก็บ นั่งต้นไม้
แกเหมือนลิงเลยอ่ะ
กำลังเอามีม มามิมพานแคบอยู่ข้างบ้านพ่อมิมทางหนึ่งกำลังล่นอยู่ ไปเบิ่งกันครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยพานแคบ
อิหยัง
พ่อมิม
อิหยังก็
เมียนี่ออกอยู่แม่นั่น
เอาสีเขียวออกเนาะ
ก็แล้วแต่แล้ว แล้วแต่ขาดีบ่ดีแล้ว
อุ้ยมีจะเป็นก๊อกกันเลย คือเอาไฟแช็ก
เอาหยัง
เอาไฟแช็กว่าอะไร
เขากำลังไล่อยู่นี่เด้
ไฟแช็ก
ไฟแช็กอยู่ไสล่ะ มีบ่ของแม่ไหมมีบ่ บ่มีน่ะ
มันเมาแล้วเด้ล่ะ
คือฮู้
เอาแคบตัดแคบตัดได้เด้
ก็แล้วแต่แล้ว คาถาดีบ่ดีอะ ย้านแต่คาถาเสื่อมแหล้ว
ลุงไฟแช็กให้แน่เร็ว
โอ้ย ก็ดีให้แล้ว
เอาให้แน่
บ่มีแล้วไฟแช็กกัน
นั่นเด้นั่น
อยู่ไสล่ะ
แคบยังว่าไปทิ้งเขายังล่างนั่น
ใช่ไหม ไฟแช็กดู
บ่ มันบ่เป็นหยังดอก
เร็ว
บ่ตอดดอก
มาไฟแช็ก
ไปเอาให้บ่ถือ
ย่างมาเลย มาให้
ย่างมาแล้วเอาให้นี่
ยายสันนี่
เออ นั่นแหละ
มา ย่างมา มา
ก็มี
เอา
นี่มันก็เมานิดนึงเด้ล่ะ โอ้ย มันก็อีหยังก็ส่วน เอาผ้าไว้ดอก
ถือไว้เลย ทิ้งลงมา ใส่ถุงไว้ติ
บ่มีถุง
ไปสิชนะดีให้ เดี๋ยวก็โยนมา เดี๋ยวก็โยนมา ยังล่ะ เบิ่งเขามีบ่ หูแง่นั่น ฮะ ไหน โอ้ย หูแง่ หูแง่มันเฮ็ดหู
เอ้ยสัน
เออ ปิดไว้โลด พานแคบอยู่ที่ต้นงิ้วพุ้น
มาแค่สิตัดแล้ว
ตัดกะตัดตั๊ว
แล้วใครแล้วให้ลุง
อ๋อ ไปเลย
เสร็จก่อน
ตัดสั้นแท้ ไม้ง่ายแหม ตัดยาวพอได้จับ นี่ตัดก็ได้อยู่ เนี่ยแท้ เดี๋ยว มา ลงมา
ไป
ลงมาเคลียร์
คนเคลียร์
แล่นเนี่ย
อ่ะ ไปเคลียร์ เนี่ยกับคนเคลียร์บ่เป็น ลุงคือกันวะ
บ่กล้าเคลียร์เนาะ
ลุงเคยเอามีดเด้อล่ะ
แม่น บักยางก็บักยางหลายอ่ะ
มาพี่
แม่ก็บักยางหลาย
ไปออกเด้อ
คนหลบมีม หลบมีม เท่าไหร่คนน่ะ โอ้ย คนเด้อย่านมีม เท่าไหร่ คือหัก
หักแล้ว
โอ้ย จะหักกันแล้ว
เมื่อกี้ทำไมเห็นมิมไปอยู่
เดี๋ยว
ผู้ใด
มันไม่กินน่ะ
อ่ะ เอาหางไว้ให้มันเฮ็ดต่อว่ะ เออ บ่ดีกว่า
โอ้ แล้วแต่เฮ็ดแล้ว
เอาหางไป เอาหัวน้ำไว้ เอาหัวน้ำไว้ เดี๋ยวเอาหัวน้ำหางไว้ก่อน
ย่านมีมตอดนะ เดี๋ยว
บ่กิน
บ่กินนะ เบิ่งแม่น ต่อคนบ่ล่ะ
ตอดอยู่แล้ว เพราะว่าตอนนี้มันแล้วแล้ว นี่
แม่น
หางได้ เอาหัวน้ำไว้
ตอดได้ไหมแม่ นี่ นี่แม่นนี่ เห็นบ่
ไอ้ลูกมัน
ไปกลับบัดนี้ ได้แล้ว วิ่งข้างบ้าน โอ้ พานแก็บคือเก่าหั่นล่ะ เอามีมไปยังอัน โอ้ ฉลาดแต่ว่า หาหม่องป่องแม่น นิ่มแล้วครับ มาขี่ยันใส่ตัว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนี่ยครับ คลิปหน้าถ่ายใหม่